โอ้ยพี่นี่ 2025 แล้วค่ะ ใครเขาใช้ stand-in กันเล่นเองหมดแล้วค่ะ จริงๆ เขามี stand-in มาเตรียมให้ที่กองเหมือนกัน หนูไม่ใช้หนูบอกเรียกว่าหนักเรียกว่าเป็นเลิฟซีนที่ ปันเล่นหนักที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ คือเหมือนกับที่ผ่านมาในชีวิตเราไม่ได้เล่นเลิฟซีนเยอะขนาดนั้น แต่อันนี้ก็คือวู้ที่สุดเลยแล้วก็รู้สึกโชคดีมากที่เป็นพี่สนเพราะว่าชีวิตจริงสนิทกันมากๆอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึก comfortable มากๆ คือถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่สนิทคงแบบว่าเกรงกีเดสมากเลย ใช่ ก็คิดว่า เอ๊ะ ปกติเรื่องนี้ผ่านมาก็อาจจะมุมกล้องบ้าง หมุนหน้า หมุนซ้าย หมุนขวา ไม่ได้เยอะเท่านี้ค่ะ แต่อันนี้ก็คือแบบ เจาะเข่าเจาะไก่ซูมแล้วซูมอีกปุ๊บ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 
ที่ว่าเปียกคือมันเล่นหลายเทคถูกไหมคะ
เหงื่อแตก <laughs> ส่งวิดีโอให้ดูเลยค่ะ
อ๋อเหงื่อแตก อ๋อเหรอ
เพราะว่าเรามีเลิฟซีนกับทั้งพี่สนแล้วก็ทั้งพี่แซมในเรื่องก็คือแล้วคุณพ่อก็แบบเป็นเพื่อนกันเลย เป็นเพื่อนกัน หนูก็ส่งวิดีโอส่งให้พ่อดูพ่อก็บอกว่าเปลืองตัวเหมือนกันนะ <laughs>
น้ำเสียงยังไงคะสัมผัสได้ไหมคะที่เขาพิมพ์มา
พูดแบบขำๆแล้วก็หัวเราะแห่ๆก็เรียกว่าหนูว่า the แบกเรื่องนี้ <laughs> ก็ เรื่องนี้รับบทเป็นเมย่าก็เป็น character ที่อาจจะแปลกใหม่ออกมา ไม่น่าจะมีใครเคยเห็นปันในรูปแบบตัวละครนี้มาก่อน เพราะว่าตอนแรกที่พี่ชอตพี่เอสติดต่อมาเขาก็บอกแล้วปันปันเรื่องนี้ค่อนข้างหนักค่อนข้างยากนะ ต้องเวิร์กช็อปต้องแบบต้องพลิก character เลยเหมือนตอนแรกอะพี่เขาก็ยังแบบยังคิดอยู่เลยว่าหนูจะแบกไหวไหมหนูจะ handle ไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็ค่อนข้าง
ว่า handle ไหว
ไหวไหวอยู่แล้ว เราใครเราเป็นปันอะ
แต่มันต้องรับแรงปะทะหลายรูปแบบมากเลยนะ
หลายรูปแบบเลยอย่างที่เล่าให้ฟังค่ะ คือต้องเปลี่ยนยันเสียง เพราะปกติอะชีวิตหนูจะใช้เสียงอย่างเงี้ยเอ้ยเงี้ยหนูเสียงสูง แต่ในเรื่องเนี้ยเราจะต้องพูดช้าใช้เสียงที่แบบเป็นผู้ใหญ่นิ่งขึ้น ดูโตขึ้น ก็จะมีหลุดเสียงแหลมบ้างพูดกับแล้วมันเสียงแหลม เราก็ต้องอุ๊โทนลงมา
ตัวละครตัวนี้มันมีหลาย layer พอสมควร
อู้ใช่ layer ค่อนข้างเยอะค่ะ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกับว่าเขาจะมี intention บางอย่าง คือต้องแก้แค้นอะอยากแก้แค้นมีเรื่องในใจ อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เราก็ทุ่มเต็มที่เหมือนกันคือ love scene
วู้ พี่สนว่าไงบ้างคะเมื่อกี้
พี่สนบอกว่าต้องขอโทษขอโพยกันก่อนเลย
อ๋อจับเนื้อต้องตัว
ถึงขนาดสนิทเป็นเพื่อนกันยังต้องขอโทษขอโพยเลย
หนูพูดสั้นเลย คอเปียก
ว้ายคอเปียกเกิดอะไรขึ้นคะที่คอ
คอเปียกเอาน้ำราดกัน
เหมือนพี่สนบอกว่ามันเป็นการถ่ายทำที่ไม่ใช่ฉาก love scene ธรรมดามันถ่าย NC ในซีรีส์วายเลยเลย
ค่อนข้างเรียกว่าหนักเรียกว่าเป็นเลิฟซีนที่ ปันเล่นหนักที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ คือเหมือนกับที่ผ่านมาในชีวิตเราไม่ได้เล่นเลิฟซีนเยอะขนาดนั้น แต่อันนี้ก็คือวู้ที่สุดเลยแล้วก็รู้สึกโชคดีมากที่เป็นพี่สนเพราะว่าชีวิตจริงสนิทกันมากๆอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึก comfortable มากๆ คือถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่สนิทคงแบบว่าเกรงกีเดสมากเลย ใช่
เราเห็นก่อนตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมว่ามันบทมันจะมาเป็นแบบนี้
คือเห็นในบทค่ะ แต่ว่าเราไม่นึกเหมือนกันว่ามันจะมาขนาดนี้เหมือนกัน แต่พอ ใช่คือเห็นในบทก็คิดว่าเอ๊ะปกติเรื่องนี้ผ่านมาก็อาจจะมุมกล้องบ้าง หมุนหน้าหมุนซ้ายหมุนขวาไม่ได้เยอะเท่านี้ค่ะ แต่อันนี้ก็คือแบบ เจาะเข่าเจาะไก่ซูมแล้วซูมอีกปุ๊บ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 
ที่ว่าเปียกคือมันเล่นหลาย take ถูกไหมคะ
เหงื่อแตก
อ๋อเหงื่อแตกอ๋อ มันฮ้อนฮ้อน
ซีมันร้อน
มันร้อนอะไรอย่างงี้เนาะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ทำไมเรายอม ลงทุนเล่นเองบางทีบาง cut บางจะมาอาจจะใช้ stand-in ได้บ้าง
โอ้ยพี่นี่ 2025 แล้วค่ะ ใครเขาใช้ stand-in กันเล่นเองหมดแล้วค่ะ จริงๆ เขามี stand-in มาเตรียมให้ที่กองเหมือนกัน หนูไม่ใช้หนูบอกหนูเล่นได้ มันจะได้เหมือนจริงหมายถึงว่า หุ่นเรารูปร่างอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันไม่เหมือน มันก็ต้องเป็นเราอยู่ดีค่ะ
อย่างนี้ต้องบอกคุณพ่อก่อนไหมเพราะพ่อเราค่อนข้าง
ส่งวิดีโอให้ดูเลยค่ะ
โอ้
เพราะว่าเรามีเลิฟซีนกับทั้งพี่สนแล้วก็ทั้งพี่แซม
เออ
ในเรื่องก็คือแล้วคุณพ่อก็แบบเป็นเพื่อนกันเลย เป็นเพื่อนกันหนูก็ส่งวิดีโอส่งส่งส่งให้พ่อดูพ่อก็บอกว่าเปลืองตัวเหมือนกันนะ
น้ำเสียงยังไงคะสัมผัสได้ไหมคะที่เขาพิมพ์มา
พูดแบบขำๆแล้วก็หัวเราะแห่ๆพอไปเจอตัวจริงก็พ่อหนูก็มองอย่างเงี้ยแล้วก็
แฮ่
<laughs> ไม่พูดอะไร
เรารับรู้ได้ไหม
แต่ปันปันก็มองว่ามันเป็นการที่เราเต็มที่กับการทำงาน
ใช่ใช่ค่ะ คือพ่อก็รู้อยู่แล้วเราทุกคนรอบๆตัวรู้อยู่แล้วว่ามันคือการแสดงมันคือการทำงาน
อืม
เราก็ต้องทำคือเบื้องหลังพอ cut ปุ๊บก็หัวเราะกันขอโทษทีนะต้องอย่างนี้งี้คือก่อนที่เราจะถ่ายเราจะมีการซ้อมกันอยู่แล้วผู้กำกับจะบอกว่าขอแบบหนูจับแบบนี้นะคือหนูอ่ะก็เป็นคนกระเดิกกระดะชีวิตจริงหนูก็จะแบบจับแบบสมมติว่าในซีนนะ spoil นิดนึงสมมติในซีนต้องมีการลูบกันใช่ไหมหนูก็จะแบบ กระเดกกระดากกับมือหนูก็จะแบบงองแงงงองแงกจนผู้กำกับต้องมาลูบให้ดูเลยปันปันลูบผู้ชายอ่ะมันลูบแบบนี้นะต้องช้าๆค่อยๆเลื่อนมือลงกำกับยันมือค่ะใช้คำนี้
เราเรื่องนี้ล่ะก็ยังจะไม่เซียนใช่ไหมเรื่องการลูบไล้อะไรอย่างนี้
ไม่จริงๆผู้กำกับบอกเลยว่าหนูกระเดกกระดักมากหนูทำไม่เป็นแบบมันจะมีช็อตที่แบบสมมติเราต้องอ่อยผู้ชายใช่ปะแล้วก็ผู้ชายนั่งแล้วก็ต้องไปเอามือลูบเขาหมุนตัวอย่างเงี้ยหนูก็แงะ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 ผู้กำกับบอกไม่ได้ cut เอาใหม่เดี๋ยวพี่ทำให้ดูพี่เคก็มาลูบให้ดูลูบช้าๆนะค่อยๆมองตาค่อยๆอ่อย แรกๆก็เกรงกี้มากค่ะ กว่าจะได้
ว่าเราได้ skill ไปเพิ่มเลยเนาะ
ตั้งแต่วันแรกที่ถ่ายอะกระดอกกระแดกมากจนวันสุดท้ายผู้กำกับบอกโปรมากตอนเนี้ยไปใช้ได้แล้วในชีวิตจริงไปเลย
ต่อไปนี้เจอ love scene เรื่องไหนๆปันปันเอาอยู่แล้ว
skill set ตอนนี้มือหนู hand ทันเลยแล้วก็
อันนี้เราต้องบอก ขออนุญาตคนใกล้ตัวอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อืม
ไม่ขอสิคะเรื่องการทำงาน
เออ
<laughs> ปล่อยจอย
แล้วเขา คนนั้นเขาก็เข้าใจดีใช่ไหมคะ
อันนี้ถ่ายแต่ปีที่แล้วแล้ว
อ๋อเหรอถ้าสมมติว่า on air ไป
แต่เขายังไม่ได้ดูไงแต่เขาต้องมาดูเนี่ยเขาได้เห็นไหมเขาได้เห็นไหมได้ส่งให้เขาดูไหม
อ๋อยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดู ยังไม่มีใครเห็น teaser ยังไม่มีใครเห็น trailer เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ดูพร้อมกัน
เนี่ยเตรียมตัวตอบคำถามยังไง
อืม
ก็ถ่ายไปแล้ว <laughs> ถ่ายจบไปแล้ว พี่สนว่าไงคะ
พี่ตุลบอกว่า ไม่ต้องขอใคร
ไม่ต้องขอใคร
มีอย่างเดียวคือไม่ให้คุณย่าดู
คุณย่าอาจจะงง
เพราะย่าบอกว่าอยากเห็นพี่ตุลเล่นฉากแบบนี้
แต่คุณย่าหนูเป็นแฟนคลับพี่สนไงคุณย่าหนูต้องดู
อ่า คุณย่าเราดูเต็มที่ใช่ไหม
คุณย่าหนูชอบพี่สนมาก คุณย่าต้องดูค่ะ
ส่วนเรื่องนี้คาดว่าเขาจะเข้าใจใช่ไหมคะถ้า on air ไปแล้ว
หมายถึงใครคะ
someone นะคะ
ทำไมฝั่งนี้เงียบจังเลย
ฝั่งนั้นเขาเก็บข้อมูลอย่างเดียว
เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจค่ะ เป็นการทำงานค่ะ
ก็ถือว่าเป็นงานอีกงานท้าทายของปันปันเนาะ
ค่อนข้างทำให้เรา upgrade level
ไม่คาดหวังเราคาดหวัง
หมายถึง
เราคาดหวังเขายังไง
โอ้
เพราะเราต้องทุ่มไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ค่อนข้างคาดหวังมากเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่แบบพลิกบทบาทเรามากจากเรื่องเด็กๆ ก็คือคนอาจจะติดภาพปันปันเป็นนักศึกษาเป็นเด็กๆ อันนี้ก็คือแบบกับโตขึ้นมาเลย up ขึ้นมาเลย
โตมาอันนี้ไปเท่าไหร่คะในเรื่อง
ในเรื่องจริงๆ หนูว่าใกล้ๆใกล้ๆชีวิตจริงนั่นแหละค่ะ แบบ26 27แต่ว่าจะมีความแบบความโตความนิ่ง character ที่มันเปลี่ยนไปในแบบที่ไม่เคยเห็นปันมาก่อนแน่
ดูแลแม่ที่เป็นอัลไซเมอร์นั่นนู่นนี่
ๆ ทุกอย่างเลยค่ะ ดูแลครอบครัว แบกรับเรื่องเพื่อน แบกรับเรื่องผู้ชายอีก อะไรอีก วนไปหมดเลย
สมตำแหน่งมงนางแบบ
<laughs> The แบกค่ะ
แกปะ
อุ้ยก่อนถ่ายจริง ๆ ถามว่าเครียดกังวลไหมไม่ได้เครียดกังวล แต่ว่ามีไปเวิร์กช็อปค่อนข้างเยอะเลย คือ เรื่องนี้ไม่สามารถที่จะมาวันแรกแล้วไปกองแล้วก็เล่นได้เลย ต้องปรับจูนเข้าไปอ๋อแล้วมีเล่นเชลโลด้วย อันนี้คือฮาลือโหดงานหินมากค่ะ ใช่เพราะว่าเรา skill ดนตรีศูนย์
อ๋อนึกว่าโอเค
ศูนย์
อ๋อไม่ใช่โอเค
ศูนย์เลยแล้วก็ต้องมาเล่นใหม่แบบโดเรมีเล่นยังไงแล้วเราเล่นไม่เป็นก็คือต้องไปเรียนแบบเรียนเยอะเลยค่ะคือ
นี่กี่เดือน
หลายเดือนอยู่2 เดือนก่อนซ้อมเลยคือเหมือนนิ้วมันต้องได้ท่าการสีแบบการขึ้นการลงแบบมันเรียกว่าอะไรมันต้องแบบสั่นมือต้องอะไรอย่างเงี้ยท่ามันต้องเหมือน
ฉากเล่นสดเลย
ไม่
ต้องไปดูเนาะ
สดไม่ได้
อ๋อเหรอ
เป็นไปไม่ได้ <laughs> แต่ไปรอดูก็คือเล่นเป็นเพลงแบบออกมาได้เลยใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากหน่อยครับฝากหน่อยกับผลงานชิ้นนี้
ยังไงฝากซีรีส์เรื่องมายาด้วยนะคะ รับรองเลยว่า ว้าวมาก ไม่ดูไม่ได้เลยค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ